อ่ะนะครับวันนี้ก็จะแนะนำให้พี่น้องเกษตรกรไทยได้รู้จักนะครับผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าหัวเชื้อ พี จี พี อาร์ นะครับซึ่งตัวนี้เป็นลิขสิทธิ์ของโรงงานภูตะวันนะครับเราได้ยื่นนะครับสิทธิบัตรขอจากกรมวิชาการเกษตรนะครับหัวเชื้อ พี จี พี อาร์ นะครับก็คือ ตัวเร่งรากนะครับใครต้องการให้รากต้นไม้ออกดีมากเร่งการเจริญเติบโตนะครับต้องการเพาะเมล็ดพันธุ์นะครับก็สามารถเอาใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นหัวเชื้อ พี จี พี อาร์ นะครับตัวนี้นั้นเวลาพี่น้องเอาไปใช้ในสวนก็ทำให้เร่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ช่วยสร้างรากฝอยให้ต้นไม้ได้ดีต้นไม้กินอาหารและการเจริญเติบโตดีแต่ถ้าพี่น้องเอาผสมน้ำฉีดพ่นนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนก๊าซนะครับให้เป็นไนเตรตนะครับเปลี่ยนก๊าซให้เป็นไนโตรเจนทำให้ใบไม้เขียวนานเขียวทนได้มากๆนะครับนั่นตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแนะนำให้รู้จักนะครับก็คือ นะครับสารกระตุ้นความหอมในข้าวนะครับสำหรับพี่น้องที่ทำนาข้าวนะครับสารกระตุ้นความหอมในข้าวหอมมะลินะครับหรือข้าวหอมต่างๆนะครับตัวนี้เป็นผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยเกษตรนะครับโดยศาสตราจารย์ดรอภิชาติวรรณวิจิตรนะครับท่านได้ศึกษาข้อมูลนะครับทำให้ข้าวมะลิหอมนะครับซึ่งเป็นรสชาติที่ดีมากอีกตัวหนึ่งสารชีวพันธุ์นะครับชื่อว่าบาซิลัสซับทิลิสนะครับตัวนี้ป้องกันเกี่ยวกับไวรัสนะครับเป็นเชื้อแบคทีเรียที่เข้าไปฆ่าไวรัสที่ทำให้ต้นไม้เรานะครับเกิดโรคใบด่างนะครับใบจุดใบลายเอนเทคเนิร์สโนตโคติคุมโรควงแหวนนะครับพริกเป็นกุ้งแห้งทุเรียนใบไหม้ใบติดนะครับก็ฝากพี่น้องด้วยนะครับเป็นเชื้อแบคทีเรียฆ่าไวรัสชื่อว่าบาซิลัสซับทิลิสนะครับก็ฝากด้วยเพื่อที่ต้องการให้พี่น้องเกษตรกรคนไทยนะครับได้ใช้สินค้าที่มีคุณภาพและรักษาสิ่งแวดล้อมโลกนะครับตามนะครับที่ต่างประเทศเขาต้องการนะครับที่ลดต้องการรณรงค์ในการลดมลพิษเรื่องของก๊าซเครดิตคาร์บอนรักษาสิ่งแวดล้อมโลกช่วยกันนะครับช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้ประเทศไทยนั้นเป็นที่น่าอยู่น่าเที่ยวนะครับให้พี่น้องคนไทยได้ปลอดเรื่องของสารเคมีนะครับลดสารเคมีลงจากแผ่นดินไทยครับขอบคุณมากครับ